ถ้าถึงจุดนั้นก็สงครามโลกครั้งที่สามหรือเปล่าคะอาจารย์
ถ้าถึงจุดนั้นแน่นอนฮะ มันมีปัจจัยเสี่ยงอยู่แต่ไม่มากก็คือการโจมตีของฮิซบุลลอฮ์โดยจรวดหรือฮามาสเนี่ยไปยังเมืองที่เป็นศูนย์กลางปฏิกรณ์ปรมาณูของอิสราเอลและยังเป็นที่เก็บหัวรบนิวเคลียร์ที่นั่นด้วยเป็นเมืองเล็กๆที่เป็นเมืองเฉพาะเรื่องนิวเคลียร์ ถ้าสามารถเจาะไปได้แล้วก็โจมตีเมืองนี้ได้เนี่ยอิสราเอลอาจจะต้องลุกขึ้นมาใช้ระเบิดนิวเคลียร์เพื่อจัดการกับฝ่ายตรงข้ามก็ได้แต่ถ้าอิสราเอลเริ่มใช้นิวเคลียร์ก่อนผมเชื่อว่า มันก็จะต้องมีประเทศอื่นๆที่จะพร้อมจะตอบโต้ด้วยนิวเคลียร์เหมือนกัน ซึ่งมันไม่ใช่อ่ะถ้าการป้องกันตนเองเนี่ยมันวัดกันตรงไหนแล้วตอนนี้ลุกเข้าไปตีกาซาจนจะเละเป็นผุยผงแล้วเนี่ยถือว่าป้องกันตนเองหรือเปล่า กรณีปาเลสไตน์เนี่ยถ้าตั้งกองกำลังรักษาสันติภาพได้ก็เอากองกำลังเหล่านี้เข้าไปเข้าว่ายาศึกสิใช่ไหมมันก็ทำได้ แต่ ยู เอ็น ไม่มีอ่ะไม่มีใครเสนอแล้วก็ใครจะออกค่าใช้จ่าย ไม่เหมือนตอนที่เขาบุกอิรักยังเอากำลัง ยู เอ็น ไปได้เพราะว่าสหรัฐสปอนเซอร์ทั้งนั้นที่มันไม่ชอบธรรมเลยเพราะเอาข่าวเรื่องเรื่องว่าซัดดัมมีอาวุธมหาประลัยทำร้ายโลกเนี่ยมาบุกถล่มเสร็จเนี่ยไม่มีเลยสักนิดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นปัญหาที่เป็นวัวพันหลักเพราะงั้นดูแล้วเนี่ยถึงแม้จะเป็นแนวคิดที่ดีนะว่าควรจะต้องปฏิรูปหรือปฏิสังขรณ์ก็แล้วแต่เนี่ยเออใครจะทำ อาจจะต้องมี ยู เอ็น หนึ่ง ยู เอ็น สอง <laughs> อยู่คนละขั้ว
ค่ะ ไม่น่าจะมีความเสี่ยงนะคะ หรือว่าแรงจูงใจที่ถึงขั้นทำให้เกิดการใช้อาวุธหนักอย่างอาวุธนิวเคลียร์ใช่ไหมคะอาจารย์
คือ มันมีปัจจัยเสี่ยงอยู่แต่ไม่มากก็คือการโจมตีของฮิซบุลลอฮ์โดยจรวดหรือฮามาสเนี่ย ไปยังเมืองที่เป็นศูนย์กลางปฏิกรณ์ปรมาณูของอิสราเอล และยังเป็นที่เก็บหัวรบนิวเคลียร์ที่นั่นด้วยนะเป็นเมืองเล็กๆที่เป็นเมืองเฉพาะเรื่องนิวเคลียร์ถ้าสามารถเจาะไปได้แล้วก็โจมตีเมืองนี้ได้เนี่ยอิสราเอลอาจจะต้อง ลุกขึ้นมาใช้ใช้ระเบิดนิวเคลียร์เพื่อจัดการกับฝ่ายฝ่ายตรงข้ามก็ได้แต่ถ้าถ้าอิสราเอลเริ่มใช้นิวเคลียร์ก่อนผมเชื่อว่า มันก็จะต้องมีประเทศอื่นๆที่จะพร้อมจะตอบโต้ด้วยนิวเคลียร์เหมือนกันครับถึงวันนั้นเนี่ยมันก็คงหยุดกันไม่อยู่เพราะต่างคนต่างก็ไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันและองค์กรสหประชาชาติก็พูดตรงๆก็ไม่มีน้ำยา นะครับ
ค่ะ ถ้าถึงจุดนั้นก็สงครามโลกครั้งที่สามหรือเปล่าคะอาจารย์
ถ้าถึงจุดนั้นแน่นอนฮะถ้าเกิดนิวเคลียร์เนี่ยมันก็สงครามโลกครั้งที่สาม ประเด็นก็คือว่า เอ่อจะยับยั้งชั่งใจกันได้ไหมขนาดไหนแต่ในสภาพของความที่ไม่ไว้วางใจกันเนี่ยผมว่ามันมันมันยากนะครับไม่มีใครจะห้ามได้ไม่มีใครจะมาเคลียร์ เพราะว่าสหประชาชาติพูดยังพูดกับอิสราเอลอิสราเอลยังด่าเลย นะครับแล้วแล้วจะไปพูดกับใคร
ค่ะ
มหาอำนาจไม่ต้องพูดถึง แล้วก็ไอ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 นั่นอ่ะสมัชชาความมั่นคง
อืม
คือ National ไอ ไอ ยู เอ็น Security Council เนี่ย มันก็เอ่อมันก็เดินไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้มันต่างคนต่างไปสองขั้วใช่ไหมมันก็ค่อยบล็อกกัน วีโต้กันอยู่เรื่อยจนกระทั่งออกอะไรมาไม่ได้เลยแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆการใช้คำก็ยังวีโต้เลย นะครับเช่นบอกว่า ไม่มีการประณามฮามาสต้องให้เพิ่มอะไรเงี้ยนะพอบอกประณามฮามาสแล้วต้องก็บอกว่าต้อง ยืนยันว่าอิสราเอลมีสิทธิ์ป้องกันตนเองนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่อ่ะเพราะว่า ถ้าการป้องกันตนเองเนี่ยมันมันวัดกันตรงไหนแล้วตอนนี้ลุกเข้าไปตีกาซาจนจะเละเป็นผุยผงแล้วเนี่ยถือว่าป้องกันตนเองหรือเปล่ามันก็ต้องไป define นะหาคำจำกัดความมาว่าขนาดไหนอย่างไร มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าตราบใดที่สหประชาชาติ ไม่มี enforcement ไม่มีกำลังไม่มีความสามารถเนี่ยก็ลำบากครับ
จุดที่อาจารย์พูดน่าสนใจมากๆนะคะ บทบาทขององค์กรระหว่างประเทศที่ควรที่จะมีอำนาจนะคะถ่วงดุลระดับหนึ่งนะคะ หรือว่าคืออย่างน้อยก็น่าจะต้อง บริหารจัดการนะคะ หรือว่าสามารถที่จะจัดการสถานการณ์ได้ ตอนนี้ไม่สามารถทำได้นะคะ การสังคายนา ยู เอ็น นะคะ หรือว่าองค์กรสหประชาชาติเนี่ยน่าจะสำคัญ แต่ว่าคำถามก็คือ จะเริ่มที่จุดไหนคะอาจารย์ คือใครจะมาสังคายนา ยู เอ็น ใครจะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ อเมริกาหรือว่าจีนหรือรัสเซีย เพราะว่าคือตอนนี้มหาอำนาจก็อยู่ในสถานการณ์ที่คือมีผลประโยชน์ที่แตกต่างกันนะคะ โลกมันแตก โลกมันแยกขั้วขนาดนี้นะคะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่อาจจะต้องมี ยู เอ็น หนึ่ง ยู เอ็น สอง หรือเปล่า <chuckles> อยู่คนละขั้ว
ค่ะ
นะฮะแต่ว่า
ค่ะ
มันมันลำบากที่พูดเนี่ยปัญหามันวัวพันหลักคือหนึ่งใครจะ support เอาแค่ว่าอีกขั้วหนึ่งเขาเรียกร้องนะให้ย้ายสถานที่ตั้งเพราะไปอยู่ในนิวยอร์กเนี่ย เอ่ออเมริกาก็คุมแล้วพอจะกลั่นแกล้งหรือว่าทำอะไรเนี่ยก็ไม่ให้วีซ่าเข้าประเทศซะอย่างนั้นอ่ะใช่ไหมก็ก็ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันพื้นที่เขาถึงแม้ว่าจะตั้งสำนักงานสหประชาชาติ เพราะงั้นก็มีคนพยายามจะให้ย้าย ก็ถ้าย้ายแล้วใครจะสปอนเซอร์ก็จะมีปัญหาอีกเหมือนกัน แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มสูงทุกทีเพราะการทำงานของของ ยู เอ็น เนี่ยมันค่อนข้างแพงนะครับเพราะจ้างผู้ทรงคุณวุฒิเยอะแยะนะครับหลายคนก็อยากไปทำงานที่นั่น อันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นปัญหาที่เป็นวัวพันหลัก เพราะงั้นดูแล้วเนี่ยถึงแม้จะเป็นแนวคิดที่ดีนะว่าควรจะต้องปฏิรูปหรือปฏิสังขรณ์ก็แล้วแต่เนี่ย เออใครจะทำอ่าเป็นคำถามที่ที่สำคัญนะใครจะทำเป็นประเด็นที่สำคัญ แล้วใครจะมีเรี่ยวแรงคือ อีกอย่างนะเอาแค่แค่จะตั้งตั้งกองกำลังรักษาสันติภาพเนี่ย เอ่อเรียกว่าเอ่อ ยู เอ็น เอ่อ Peacekeeping Force เนี่ยนะ ยังยากเลยเพราะว่าใครจะอาสามาแล้วใครจะจ่ายเงินสนับสนุน มันก็ยังเกี่ยงกันอยู่นะครับไอตอนที่เกิดสงครามระหว่างอียิปต์ที่รบเรื่องคลองสุเอซกับกับฝรั่งเศสและอังกฤษนะ มันมีการเสนอจริงๆเข้าเข้า Security Council เนี่ยมันไม่ผ่าน แต่มาเข้าเข้าสมัชชาใหญ่ปรากฏว่าผ่านผ่านเสร็จแคนาดาเนี่ยอาสาเป็นกองกำลัง ที่ที่แคนาดาอาสาเพราะว่าแคนาดานี่เป็นทั้ง เอ่อเรียกว่าสมาชิกของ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 สหรัฐอ่ะเพราะอยู่ในพื้นที่ทวีปเดียวกันขณะเดียวกันก็อยู่ใน Commonwealth ของอังกฤษและฝรั่งเศสก็เลยอาสาเป็นกองกำลังแล้วก็มีกองกำลังสมทบก็เข้าไปหย่าศึกระหว่างอียิปต์กับ กับอันนั้นได้กับอิสเอ่ออียิปต์กับอังกฤษฝรั่งเศสได้ครั้งนั้นเพราะมันมีกองกำลังรักษาสันติภาพนี่กรณี กรณีปาเลสไตน์เนี่ยถ้าถ้าตั้งกองกำลังรักษาสันติภาพได้ก็เอากองกำลังเหล่านี้เข้าไปเข้าไปหย่าศึกสิ ใช่ไหมมันก็ทำได้แต่ ยู เอ็น ไม่มีอ่ะไม่มีใครเสนอแล้วก็ใครจะออกค่าใช้จ่ายนะครับไม่เหมือนตอนที่เขาบุกอิรัก ยังเอากำลัง ยู เอ็น ไปได้เพราะว่าสหรัฐสปอนเซอร์ สหรัฐต้องการจะทำให้ดูว่ามันมันมันชอบธรรมเต็มที่แล้วในการไปถล่มอิรักทั้งทั้งที่มันไม่ชอบธรรมเลยเพราะเอาข่าวเรื่องเรื่องว่าซัดดัมมีอาวุธมหาประลัยทำร้ายโลกเนี่ยมา พอบุกถล่มเสร็จเนี่ย ไม่มีเลยสักนิดหนึ่งใช่ไหมอันนี้มันก็มันก็เป็น question ที่คนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วแล้วแล้วคุณเอามาตรฐานตรงไหนมาเป็นเครื่องวัดกลายเป็นว่าใครที่มีเสียงดังกว่าใครที่เป็นเจ้าของเงินมากกว่าก็จะเป็นคนสั่งการหรืออย่างไร
อืมดูเหมือนว่า ยู เอ็น ก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิกฤตไปซะแล้วนะคะ เพราะว่าคือด้วยองค์กรก็ตอนนี้ก็ยังมีประเด็นเรื่องของอำนาจในการบังคับใช้นะคะ หรือว่ากระทั่งเรื่องของทรัพยากรต่างๆเองก็ตามนะคะ ทีนี้คือมีสงครามในโลกนี้นะคะ
ครับ
จุดนี้ที่ที่เกิดคู่ขนานนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือรัสเซียยูเครน สงครามที่อิสราเอลปาเลสไตน์เนี่ยมีผลอย่างไรกับสงครามรัสเซียยูเครนคะอาจารย์คะ
ขอทำให้ให้ภาพของสงครามรัสเซียยูเครนมันมันหายไปจากจอสื่ออันนี้เป็นเรื่องสำคัญไม่งั้นคุณเซเลนสกี้แกจะต้องออกทีวีทุกวันเพราะว่าเป็นเป้าที่แกมาเรียกร้องความสนใจนะของบช่วยอะไรตอนนี้ก็เงียบไปแต่ว่าถ้าจะไปดูติดตามสถานการณ์จริงๆเนี่ยเวลานี้ก็ยัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรึงกำลังกันอยู่อ่ะไม่สามารถจะจะยึดดินแดนอะไรกันได้ก็แค่
ค่ะ
ยูเครนถ้าโจมตีก็โจมตีปลายตะเข็บที่รัสเซียตั้งรับไว้ แล้วพยายามจะเจาะแนวไปทาง บางเมืองนะครับเช่นเช่นมาริโทโปอะไรเงี้ยเพื่อจะลงไปไครเมียก็ไปไม่ได้เพราะเข้าไปเดี๋ยวรัสเซียก็ตีโต้กลับนะครับมันก็ มันก็เกิด เกิดกระแสแต่ว่าคนไม่ได้ติดตามสนใจละตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ เอ่อเอ่อได้รับความช่วยเหลือเท่าที่ควรเพราะว่าพอพอพ้นไปจากจอเนี่ยทางยุโรปก็ถือโอกาสเพราะว่าจนอยู่แล้วก็ยังไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือเท่าไหร่ครับ คุณกีตาร์สงสัยจะหลุดไปแล้ว ครับ ก็เพราะงั้นเนี่ยสถานการณ์เรียกเรื่องของ เอ่อยูเครนเนี่ย ตอนนี้มันก็ถูกลบไปจากข่าวในความสนใจก็น้อยการช่วยเหลือก็จะน้อยแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเพราะก็ยันกันอยู่อย่างนี้ จนกระทั่งมีประเทศยุโรปบางแห่งเนี่ยก็เสนอแนะว่า ให้ยูเครนเนี่ยเจรจา หยุดยิงแล้วก็สันติภาพกับรัสเซียซะ แต่ว่าบนเงื่อนไขอย่างไรอ่ะเป็น term หรือ condition อย่างไรอันนี้ก็ไม่ยังไม่มีความชัดเจนซึ่งคุณเซเลนสกี้ท่านก็ประกาศว่าท่านยังไม่มี แนวคิดยังไงที่จะไปเจรจากับรัสเซียนะครับ ส่วนในเรื่องช่องแคบไต้หวันหรือทะเลจีนตอนใต้เนี่ยมันก็ยังเป็นปัญหาโลกแตกเพราะจีนก็ถือชาอำนาจนะเราขีดเส้นประเก้าเส้นเนี่ย เอายึดครองพื้นที่ที่เป็นทับซ้อน ถามว่าประเทศอื่นๆเนี่ยจะไปเจรจากับจีนคงยากเพราะว่าประเทศเล็กๆทั้งนั้น แล้วจะทำกันอย่างไรก็ไม่มีใครจะมาตัดสินได้ นะครับส่วนเรื่องเรื่องไต้หวันเนี่ย จีนถือว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนเพราะฉะนั้นใครมาแตะจีนไม่ยอม ประเด็นคือว่าถ้าการเลือกตั้งที่จะมีปลายปีนี้ เอ่อถ้าพรรคของนางไช่อิงเหวินเนี่ยได้เป็น รัฐบาลอีก แล้วเกิดประกาศว่าจะแยกตัวจากจีนเนี่ยจีนจะยอมหรือ มันก็จะเกิดความตึงเครียดที่ใหม่อันหนึ่ง และยังมีตัวแปรเช่นเกาหลีเหนือก็กำลังพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ผู้บรรจุบนหัวรบให้ได้ เพราะตอนนี้เขายังยัง เอ่อมันหัวหัวรบนิวเคลียร์เขามันยังเทอะทะใส่จรวดยังไม่ได้เขากำลังพัฒนาอยู่ ถ้าเกาหลีเหนือมีเทคโนโลยีอันนี้ซึ่งตามข่าวก็บอกว่าได้รับการ ชี้แนะจากรัสเซีย แล้วแล้วใครจะไปห้ามเกาหลีเหนือได้คุณคิมจองอึนเนี่ยท่านท่าน ค่อนข้างจะอะไรอ่ะ บูบูท่านค่อนข้างบูบู ก็ต้องก็ต้องฟังกันไปนะครับอันเนี้ยผมว่า อันมันก็จะเป็นสถานการณ์ทีนี้ใครจะคิดว่าจะเกิดปะทุกันที่ที่ตะวันออกกลางในเมื่อฮามาส บุกโจมตีในครั้งนั้นเนี่ย แต่ว่าปัญหาปาเลสไตน์เนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิด นะครับมันเกิดมานานละ แล้วก็จะไปวัดเอาแค่วันที่เจ็ดว่าฮามาสเป็นคนเริ่มต้นก่อนเนี่ยมันคงไม่ได้ เพราะว่าปฏิบัติไอ้เรื่องนี้มันสืบทอดมาตั้งเจ็ดสิบหกปีละ โดยที่อิสราเอลก็ยังไม่ยอมปล่อยดินแดนเหล่านี้คืนให้ปาเลสไตน์เขาได้ตั้งประเทศของเขา นะตรงเนี้ยมันก็ยังเป็นปัญหาที่ที่โลกแตกอยู่ยังคาราคาซังแล้วก็ไม่มีใครนั่นได้ขนาดว่าก็อย่างที่บอกสหประชาชาติมีมติ ออกมาให้ให้คืนดินแดนเนี่ยเขายัง ไม่คืนเลยเขาก็อยู่เฉยๆ แล้วทราบไหมไหมว่าอิสราเอลเนี่ยถูก เอ่ออันนั้นคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนเนี่ย ประณามมากที่สุดในโลกอ่ะ คือตั้งแต่ตั้งตั้งสำนักงานนี้มาเนี่ยไม่เคยประณามใครมากมากเท่านี้มาก่อนนะประเทศอื่นอาจจะโดนครั้งสองครั้งแต่อิสราเอลโดนมาตลอดแทบทุกปีนะครับเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชน ถามว่าเขาแคร์ไหมเขาไม่แคร์เพราะว่ามีสหรัฐหนุนหลังอยู่ ใช่ไหมถ้าไม่มีสหรัฐหนุนหลังอิสราเอลถูกถูกแบนทั้งโลกเนี่ย เขาเดือดร้อนแน่ แต่สหรัฐนี่จะคอยปกป้อง อันนี้ก็เป็นประเด็นทีนี้ทำไมสหรัฐปกป้องก็ต้องเข้าใจว่าอิสราเอลมีบทบาทอิทธิพลเหนือการเมืองสหรัฐ ครับอันนี้มันก็โยงกันนะครับแล้วทีนี้ไอ้ผลกระทบเนี่ยมันก็จะเกิดทั่วไปเพราะยุคยุค globalization เนี่ยมันเชื่อมโยงหมดการค้าระหว่างประเทศ ชะงัก สหรัฐทำสงครามไอ้เศรษฐกิจกับจีนก็กระเทือน สหรัฐ sanction รัสเซีย ก็กระทบกระเทือนหมดในเรื่องพลังงานราคาปุ๋ย นะครับเรื่องข้าวสาลีที่ถูก sanction เนี่ยก็ขาดแคลนไปด้วยราคาอาหารก็เพิ่มขึ้นสูง ตอนนี้แม้แต่ข้าวข้าวข้าวเจ้าของเราเนี่ยข้าวข้าว ข้าวสารของเราข้าวเจ้าเราเนี่ยก็ยังยังราคาพลอยเพิ่มขึ้นไปด้วยเพราะอินเดียไม่ส่งออก แล้วก็เวียดนามค่อยๆชะลอการส่งออก แต่เราก็ยังส่งออกไปสบายๆ ไปถึงเวลาถ้ามันขาดแคลนขึ้นมาก็จะเดือดร้อนกันเหมือนกันแหละครับ
ดังนั้นดูเหมือนว่าเชื้อไฟสงครามและความขัดแย้งมันมีอยู่หลายจุดมากนะคะที่ผ่านมาเนี่ยโลกก็ดูเคยได้ ประสบการณ์นะคะที่เกิดขึ้นความเสียหายตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองหรือกระทั่งสงครามเย็นก็ตามนะคะคือแล้วก็เรื่องของสงครามก็ พักไปนะคะมีคนพูดด้วยซ้ำว่าโลกยุคนี้นะคะเขาไม่ทำสงครามกันแล้วนะคะไม่รบพุ่งกันแล้วเพราะทุกคนตระหนักถึงความเสียหายแต่สุดท้ายมันก็กลับมาอีกนะคะในหลายจุดของโลกนะคะในมิติของความมั่นคงเนี่ยในอนาคตนะคะคือเรากลับถอยไปตรงที่เรื่องของสันติภาพในระดับที่ จุดเดิมนะคะอย่างเช่นหรือน้อยอย่างน้อยกลับไปที่ช่วงยุคของสงครามเย็นก็ได้นะคะมันเป็นไปได้ไหมคะหรือว่ามันมีแต่จะรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นจนกระทั่งแตกหักกันอีกรอบแล้วคือทั้งโลกเนี่ยก็จะกลับไปมีสันติภาพอีกเนื่องจากตระหนักแล้วว่าความขัดแย้งหรือว่าการรบพุ่งกันมันทำให้เกิดแต่ความเสียหาย
คือในในมิติของความมั่นคงเนี่ย จริงๆเขาเขา เขา ลากเส้นแบ่งกันยังไงเขาดูที่เรื่องผลประโยชน์ของชาติ ทีนี้ถ้าใครมีอำนาจมากกว่าก็จะพยายามจะเอาเอาผลประโยชน์ให้ตัวเองมากกว่าเพราะมีมีกำปั้นหนักกว่า นี่มันหนักเข้าหนักเข้าเนี่ยคนเขา รับไม่ได้เขาก็ต้องไปรวมพวกกันเพื่อต่อสู้ นะครับอย่างกรณีที่อย่างเมื่อสหรัฐเนี่ย ตั้งสหประชาชาติขึ้นมาก็อาศัยจะเป็นเครื่องมือสร้าง World Bank เข้ามาสร้าง ไอ เอ็ม เอฟ เข้ามาสร้าง สวิฟ ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเครื่องมือทั้งนั้นนะในใช้ในการ sanction นะครับ ทีนี้ อีกขั้วหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะทนต่อไปแล้ว เพราะว่าถ้าถ้าไปลาไปขัดขืนอะไรก็ไปยึดเงินทุนสำรองเขาอะ ยึดไปเฉยๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อย happy นะอย่างรัสเซียถูกยึดไปสามแสนกว่าล้านอัฟกานิสถานก็ซึ่งไม่ค่อยจะมีเงินอยู่ก็ถูกยึดไปอีกทั้งๆที่เขาเป็นคนปลดแอกจากที่สหรัฐไปยึดครองเขานะ ก็ยึดเงินเขาอีกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยจะเป็นธรรมเพราะงั้น ไอ้เรื่องผลประโยชน์ของชาติเนี่ย มันก็จะจะขัดแย้งมากขึ้นในเมื่อระบบมันไม่แฟร์ระบบไม่เป็นธรรม มันก็มีการเรียกร้องว่า New World Order เนี่ยน่าจะเป็น New Fair Order หรือเปล่า นะครับโดยที่มันแฟร์สำหรับทุกชาติไอ้เรื่องนี้เคยมีการ เรียกร้องมาแล้วในอังทัสอังทัสก็คือไอ้ คณะกรรมการเกี่ยวกับเรื่องการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเขาก็บอกเขาเขาต้องการ free and fair ไม่ใช่ free trade อย่างเดียวแล้วคุณก็ได้เปรียบอย่างเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ระเบียบโลกทั้งหลายเนี่ยมันอาจจะต้อง adjust กันใหม่ หลังจากที่มันมันมันชัดเจนแล้วว่ามีกลุ่มไหนกับกลุ่มไหนแล้วมันก็จะต้องต่อรองกันมันการจะกลายเป็น collective bargaining นะ ไปประเทศเดียวไม่ได้ ตรงนี้ประเด็นนี้ผมก็นึกถึงเรื่องหนึ่งคือ คือเรื่องเรื่องของของการที่เราเนี่ย เสียหายมากสุดอ่ะในในกระบวนคนที่ส่งไปทับคนไปทำงานที่อิสราเอลนะครับเพราะเราส่งคนไปมากสุดแล้วก็ถูกจับไปตัวประกันก็อันดับสองนะครับเสียหายเยอะ ก็ยังแปลกใจว่าทำไมเราไม่ไม่โวยในองค์การสหประชาชาติตอนที่เขามีการประชุมฉุกเฉินกันเอาละตรงนั้นผ่านมาละ เราก็ควรจะนัดประชุมอาเซียนดีไหมอาเซียนก็น่าจะสนับสนุนเราได้แล้วออกเป็นมติ ของอาเซียนผมว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นที่ดีคือคือเรียกว่า collective bargaining คือเป็นภาพรวม แต่มีอีกประเด็นหนึ่งที่ตอนนี้คนก็มองข้าม แต่ว่ามันใกล้ตัวเรามากก็คือความรุนแรงในการรบในพม่า ยังไม่มีใครพูดถึงอันนี้ก็เป็นการเผชิญหน้าระหว่างมหาอำนาจกันนะสหรัฐก็หนุนฝ่ายองซานซูยี จีนก็หนุนฝ่ายกองกำลังพวกชนเผ่าทั้งหลาย ทีนี้มันจะออกมาร่วมไงเพราะมันตอนนี้มันรบกันเละไปหมด ในในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะทางเหนือแถวรัฐฉานแถวอะไรพวกนี้แล้วมันมี การเกี่ยวพันกับเรื่องยาเสพติดด้วย แล้วพม่าเนี่ยกำลังได้รับเทคโนโลยีในการจะพัฒนาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ซึ่งต่อไปข้างหน้าพม่าจะพัฒนาไปสู่การมีอาวุธนิวเคลียร์ก็ได้ อันนี้ใครจะรู้ต่อไปพม่าก็อาจจะทำแบบทำตัวแบบเกาหลีเหนือ คือไม่แคร์ฉันไม่แคร์ฉันมีกระบองโตอยู่ฉันพร้อมสู้ เราจะทำไงเพราะอยู่อยู่ข้างบ้านเรานี้เองครับตรงเนี้ย คนไทยยังไม่ค่อยตื่นรู้เท่าไหร่นะ ตราบใดที่เรายังสบายๆมีพม่ามาทำงานให้เราเยอะๆเนี่ยเราก็ไม่ค่อยตื่นรู้เท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ที่ยังไม่มีใครพูดถึงมากเหมือนกัน แล้วก็จะผลกระทบโดยตรงต่อไทยเลยล่ะครับไม่ต้องพูดไปถึงระดับโลกละครับ
กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารการลงทุนจาก Trader KP กดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนพวกเรา